คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เปิดตัวห้องคลอดแห่งใหม่ ยกระดับมาตรฐานการดูแลแม่และทารก เพิ่มความปลอดภัย สะดวกสบาย เน้นเทคโนโลยีที่ทันสมัยและมาตรฐานการดูแลระดับสูง เพื่อให้ประสบการณ์การคลอดเป็นไปอย่างราบรื่นและปลอดภัยที่สุดรองศาสตราจารย์นายแพทย์นเรนทร์ โชติรสนิรมิต คณบดีคณะแพทยศาสตร์ มช.เปิดเผยถึงห้องคลอดของหน่วยคลอดและหน่วยผ่าตัดสูตินรีเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ว่าได้เปิดให้บริการแก่สตรีตั้งครรภ์และผู้ป่วยทางนารีเวชมาเป็นระยะเวลากว่า 60 ปีแล้ว จึงถึงเวลาต้องปรับปรุงทางกายภาพเพื่อให้การรับบริการได้ประโยชน์สูงสุด โดยห้องคลอดปรับปรุงใหม่นี้ถูกออกแบบตามแนวคิดระบบทางเดียวซึ่งแยกของสะอาดและของสกปรกออกจากกันเพื่อลดความเสี่ยงการปนเปื้อนลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียนอกจากนี้ยังติดตั้งระบบควบคุมอุณหภูมิความชื้นและแรงดันอากาศรวมถึงระบบไหลเวียนและกรองอากาศ เพื่อให้บริเวณเตียงคลอดมีอากาศสะอาดปราศจากเชื้อโรครองรับการคลอดทุกรูปแบบรวมถึงภาวะฉุกเฉินโดยจะมีทีมแพทย์และพยาบาลผู้เชี่ยวชาญดูแล 24 ชั่วโมงพร้อมระบบดูแลทารกแรกเกิดแบบครบวงจรป้องกันภาวะแทรกซ้อนและส่งเสริมพัฒนาการตั้งแต่แรกเกิดภายในห้องคลอดติดตั้งอุปกรณ์ที่ทันสมัยทั้งระบบไฟฟ้าหัวจ่ายแก๊สและเครื่องมือทางการแพทย์ที่ได้รับมาตรฐานสากลทั้งนี้เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนการสอนทางการแพทย์ให้ผู้เรียนและผู้ปฏิบัติงานสามารถฝึกปฏิบัติในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและทันสมัยยกระดับมาตรฐานการให้บริการทางการแพทย์และการศึกษาด้านสูติศาสตร์เพื่อความปลอดภัยและคุณภาพสูงสุดทั้งบุคลากรและผู้รับบริการ ด้านรองศาสตราจารย์นายแพทย์กิติพัฒน์เจริญขวัญหัวหน้าภาควิชาสูติศาสตร์และนารีเวชวิทยาคณะแพทยศาสตร์มช.ให้ข้อมูลว่าภาวะตั้งครรภ์เสี่ยงสูงหรือภาวะแทรกซ้อนที่พบได้บ่อย 10 อันดับแรกในสตรีตั้งครรภ์ที่มาคลอดในปี 2567 ที่ผ่านมาได้แก่โรคเบาหวานภาวะโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กความดันโลหิตสูงหรือครรภ์เป็นพิษทารกโตช้าในครรภ์น้ำเดินก่อนกำหนดติดเชื้อไวรัสตับอักเสบเนื้องอกมดลูกคอพอกเป็นพิษรกก่อต่ำบ่อยครั้งที่ภาวะเหล่านี้ส่งผลให้การคลอดก่อนกำหนดซึ่งคิดเป็น18%ของการคลอดทั้งหมดในปี 2567 รวมถึงเพิ่มความจำเป็นในการผ่าตัดคลอดอีกด้วย ด้านรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงเฟื่องลดาทองประเสริฐอาจารย์ประจำหน่วยเวชศาสตร์มารดาและทารก ภาควิชาสูติศาสตร์และนารีเวชวิทยาคณะแพทยศาสตร์มช.เปิดเผยว่าศูนย์วินิจฉัยทารกในครรภ์ถือเป็นศูนย์ตรวจคัดกรองวินิจฉัยและดูแลรักษาทารกตั้งแต่อยู่ในครรภ์จนถึงช่วงแรกเกิดหลังคลอด ครอบคลุมทั้งขั้นพื้นฐานและขั้นสูง พร้อมทั้งเป็นศูนย์กลางด้านวิชาการและฝึกอบรม เพื่อพัฒนาผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ทารกในครรภ์และส่งเสริมการวิจัยอย่างต่อเนื่อง ให้สามารถตรวจคัดกรองความผิดปกติของทารกตั้งแต่ไตรมาสแรก ตรวจคัดกรองโรคทางพันธุกรรม เช่น ทาลัสซีเมีย กลุ่มอาการดาว และโรคหายากอื่นๆ โดยการเจาะชิ้นเนื้อรก ทั้งนี้ศูนย์วินิจฉัยทารกในครรภ์คณะแพทยศาสตร์มช.เป็นศูนย์ที่ให้บริการตรวจชิ้นเนื้อรกมากที่สุดในประเทศ